นอกจากนี้นะคะกรมศิลปากรประกาศปิดการให้บริการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุทยานประวัติศาสตร์โบราณสถานที่เก็บค่าเข้าชมหอสมุดแห่งชาติหอจดหมายเหตุแห่งชาติเป็นการชั่วคราวค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เมษายนไปจนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นายประทีปเพ็งตะโกอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและขยายวงกว้างกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆได้อาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกอบกับข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สิบหก ฉบับที่ สิบเก้า และฉบับที่ ยี่สิบ ออกประกาศปิดสถานที่ต่างๆในท้องที่ที่รับผิดชอบเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า กรมศิลปากรในฐานะหน่วยงานที่ดูแลแหล่งเรียนรู้มรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุทยานประวัติศาสตร์หอสมุดแห่งชาติและหอจดหมายเหตุแห่งชาติตลอดจนโบราณสถานที่อยู่ในความดูแลของกรมศิลปากร จึงได้ออกประกาศกรมศิลปากรปิดการให้บริการและการเข้าชมแหล่งเรียนรู้มรดกศิลปะวัฒนธรรมในความดูแลของกรมศิลปากรทั่วประเทศระหว่างวันที่ ยี่สิบหก เมษายนไปจนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับในกรณีของการถ่ายทำภาพยนตร์ในโบราณสถานหรือเขตโบราณสถานที่ได้รับอนุญาตก่อนที่จะมีการประกาศฉบับนี้ให้ถ่ายทำได้โดยจำกัดจำนวนคนค่ะไม่เกิน สิบ คนและต้องดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันการควบคุมโรคเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด นอกจากนี้นะคะได้ออกมาตรการให้หน่วยงานในสังกัดปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งหรือ work from home มากขึ้นในอัตราร้อยละ เจ็ดสิบห้า ปรับรูปแบบการประชุมโดยจำกัดจำนวนคนไม่เกิน ยี่สิบ คนร่วมกับการประชุมผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์พร้อมทั้งกำชับให้มีวินัยในการปฏิบัติตนหลีกเลี่ยงการไปในสถานที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัด